ไปสวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มาเอ็น เก็บเห็ดผึ้ง <laughs> เพราะว่ามันบ่ได้มาโดนแล้ว ยกสะดุ้งยกสะดุ้งสลับกันกับเก็บเห็ดผึ้ง ยกสะดุ้งนี่เป็นดูครับ ย่านพี่น้องเบื่อ ก็เล่นมาเก็บเห็ดผึ้งสลับกันไปแล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับกลับมาก็ที่งานก่อนแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
อุปกรณ์กันนี่แหละครับเสียมเอาไว้ตะถากหญ้า เวลาเขาย่างไปหกๆพี่น้อง ถ้าให้พี่น้องเบิ่งตอนมาหา ตอนพักกันย่างลง เอาเก่าอันวะ
อืม ไม่ใช่มันถูกอีก
ให้เทียมันขึ้นอีก โอเคพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนเก็บเลยนะครับเนาะ ปุ่นเดี๋ยวเห็นเห็นอันเห็ดเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งโอเคครับ ไปแล้วครับพี่น้องนี่แหละครับปลามันเอามัน ได้แล้วพี่น้องดอกแรก ดอกแรกวะ คือเฒ่าแท้ ดอกอยู่ข้างทางยางเลยพี่น้อง ดอกเฒ่าเฒ่า โอเคเนาะ โอ้ยดอกห้อมคืนพี่น้องเอ้ย ดอกห้อมคืนสนอก โอเค สองดอก พี่น้องดอกแรก แต่ว่าดอกหนึ่งอยู่ทั้งในคนเดียวเลยทั้งนี้หรอ นี่ดอกแรก โอ้ย ดอกแรก วางก่อนนะพี่น้องเนาะ โอ้สามดอกสามดอกอยู่ นี่ดอกสอง ดอกสองดอกสาม พูนดอกสาม พี่น้องสิเห็นแล้วว่าผู้ใดอยู่ในในครับโอ้ย อืมดอกนี้ได้ดอกแฝด เป็นสี่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ สองสามสี่ โอเคพี่น้องได้สี่ดอก ให้ทีมงานเก็บเลยพี่น้อง ทีมงานว่าเห็นสองสามดอก
ไหนเฮียพี่ อืม
โอ้ดอกไงอยู่ด้วยละดอกนี้ ขายให้โอนตนเลย จักดอก
สอง
สองดอก โอเค
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไม่เดี๋ยวนี่อีก
นี่เด้ดอกหนึ่งไหมนี่
ใจอุ้ยเห็นบ่
นี่ดอกหนึ่ง อ๋อเห็นไรตัวละ
นี่เด้
มันปกวะ
อืม
สี่ดอก
ดอกหนึ่ง
มันปกไว้บ่
นั่นเด้อีกดอกหนึ่ง
เออหาไปเรื่อยๆ โหดลายอยู่พี่น้องหาไปหามามันอยู่อ่าวเดียวกัน
อืม
เอามาใส่มือนี่มาโอ้หลายอยู่พี่น้องคุณ
เดี๋ยวหาอีกก่อน
จำพ่อเขาเจ้าเคลียร์แล้วเนาะ
เดี๋ยวหาอีกก่อน
เขาเจ้าก็สิหาจังสี่แล้ว โอเคพี่น้องหาต่อกันเด้อ ดอกนี้เลิกๆพี่น้องเห็นว่าอยู่ปลายเสียมนะ
ใช่ โอ้น่ะ
เห็นไหม แซ่บเบิ่งกันนะใหญ่บ่ โอ้ยมันก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอาอย่างๆมันอยู่เลิกไร
ป้าแตกแล้ว
ตาแตกตัวไทยบ้านยังกลางเอาหรอ
เขาเจ้าบ่ได้อนุรักษ์หรอก เกี่ยวเบิด
หาต่อกันเด้อพี่น้อง ใส่ โอ้ยดอกหัวก็ขึ้น
อืม
โอ้ยไงอยู่ที่ล่ะ พี่น้องไงอยู่ที่
เขาเจ้าม้างป่ามันเลยบ่ขึ้นบ่หลาย
เออบ่ขึ้นแล้วล่ะ เสื้อบ่เดินแล้วพี่น้อง
อืม เขาเจ้า
โอเค
ถางป่า
หาต่อกันพี่น้อง
อืม ก็พอดีนะ
อ๋อโอเคพี่น้องภาพผลงานบ่ค่อยได้ปานใดเด้อพี่น้อง
ป่าแตกเขาเจ้าไปยองเอาเบิด
เออเป็นไปเก็บคือจังเฮาไปเก็บตกเขานี่แม่นบ่เป็นเหลือตาเขาเจ้านี่แหม โอ้ยเครื่องโลกก็บ่ฮอดดอกพี่น้องเอ้ย ดอกนี้เฮ็ดเชื้อได้เดะนี่ โอเคนี่พอได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง ได้แกงหนึ่งอยู่โอเค กราบขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งมาจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมพี่น้อง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ